เออ
ใส่แมสเดี๋ยวได้บ่มีแมส
เอาเอาเบิ้ง
หนึ่งร้อยสี่สิบที่ที่มันต้องหลายกว่านี้มาก มันต้องเยอะกว่านี้มาก ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเก้าสิบสองร้อยสองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบสองร้อยสี่สิบ
อ่านเมนน้ำเขาบอก
อ่านอ่านเมนน้ำพี่ต้องเตผมพี่ต้องเตปล่อยออกมาแล้ว
โอเค
นี่นี่ปล่อยนี่ออก
เออเออเออมันอยู่ข้างในอยู่มัน
สองร้อยเก้าสิบสี่สองร้อยเก้าสิบเอ็ดพอเป๊ะเป๊ะเลย
พอแล้ว
จะเหี่ยวยังไงเก็บเบิดเนาะ
สองร้อยเก้าสิบอืมอืม
เออ
มันมุดออกมานี่
มาโอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เด้สวยสวยต่อไปร่อนแป้ง ต่อไปร่อนแป้งครับ อืม
จุดหล่อนจะรอบ
ร่อนสองรอบสองรอบไหมครับ
รอบเอาเห็นไหม
ร่อนแป้งกี่รอบครับ ร่อนแป้งกี่รอบ
เอาเนี่ยออกเออ เจ็ดเจ็ดเห็นไหม
สองเห็นบ่สองสองคือสูตรเป๊ะอยู่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดกระดาษเจ็ดชู่เจ็ดชู่
สองสองร่อนแป้งสองรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากระบังไงมาห้องเลยน้อง มาแล้วข่อยจีเทใส่นี่แล้วข่อยจีเทใส่นี่ถูกต้องบ่ แล้วข่อยจีเทใส่นี่เออ
อืม เทสีหล่อนไปเลยเราก็ไปเทกลับมาใส่นี่
แล้วข่อยจีเทใส่นี่ แอน
คนมาเบิ่งเจ้าเท่าไหร่ไง
หมื่นสอง
อืม
ตายคนสิด่าเขาหมื่นสองพันคนนี่
เออโอ้ยชานี่
เนี่ย เฮ็ดสะอาดอยู่
มองมอง เออมึงมองหลบเหลือเกินชานี่
ถึกด่า เอาไม่สูง
เอาคว้า อ่าโอเคโอเค
ขึ้นสูงสูง
สองรอบ
คือลูก
สูงอีก
สองรอบ
ไอ้บอยคนเบิ่งเห็นน้ำ
เฮ้ยหิมะตกแล้วบอกว่า ช่วงนี้หิมะตกบอกว่า เฮ็ดขนม
ลูกน้องเจ้าเห็นอย่างลูกซีรีส์ คือทางอยู่
<laughs> มันกำลังเฮ็ดสีอยู่
ก็อันนี้คือจิตจิตดักเอาผู้ใด
อืม อ่าโอเคอย่าลืมผงฟูนะคะเออโอเคโอเค
เออ
แมนแมน
มา
ได้ได้ได้
ผู้เนี่ย
แล้วก็อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราเคาะก่อนพี่ทีเคาะก่อน บอบออันนี้ก่อน
ก็เดี๋ยว
ใส่อันนี้ก่อนโอ้โอเค
แค่ใส่เห็นบ่วะ
เออขอโทษ ตะแคงตะแคง เออ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
มันพอดีเลยลงใส่
เออ
เออเออเออได้ละอันอันเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พอดี สมเรือสม
มีสมเนื้อสมหมูกินบ่
เฮ้ยเอามาอบ
บ่มีครับขายคุกกี้ครับพ่อ เฮ็ดคุกกี้เฮ็ดคุกกี้
กินคุก ซื้อคุกกี้วะครับ
โอ้ไปเลย ถึงก็ไปเลย บ่มีสมเนื้อสมหมูมีแต่คุกกี้ ครับพ่อ
เอียงก็เอียงก็เกิดขึ้นได้อีวะซ้อยนี่
จังจัง จังได้แล้วว่ามึงกับกูเฮ็ดสมเนื้อสมหมู
เราบ่ได้มาถามซื้อเรามาขาย
โอเตีย นี่เพราะส่วนกินคุกกี้ก็บ่เอาด้วย
โอ้ยรุ่นนั้นกินไปลูกดาได้เลย
<laughs> เบาหวาน
น้ำตาลขึ้น
ตัดขา โอเค
อย่าลืมผงฟูครับทิติผงฟู
ผงฟูผงฟูผงฟูเท่าไหร่
ปริมาณคูณสองผงฟูควรเป็นเท่าไหร่ครับ
ผงฟูเท่าไหร่ครับ
อันเพิ่นคือจำได้อันคนเบิ่งเพิ่นคือหูสุด
แป้งจากสองร้อยเก้าสิบเหลือสองร้อยห้าสิบ
มันไปไหนครับ
เฮียเบิด
ผงฟูเท่าไหร่ผงฟู
ผงฟูเท่าไหร่ กดหน่อยก่อนกดหน่อยก่อน ผงฟูเท่าไหร่
ผงฟู
ผงฟูจักบาทผงฟูจักกำ ผงฟูอย่าง
พูดครับบอกกาแฟอะไรจ้ะ
สี่กรัมวะ จำได้ว่ามันต้องใส่หน่อยๆหนึ่ง สี่กรัมสี่กรัมสองกรัม เนี่ยมันคือหลายกรัมทำ
สองกรัม หนึ่งช้อนชา
หนึ่งจุดห้าอ่ะถ้าต้องใส่หน่อยๆเหมือนว่าถ้าใส่หลาย
อืม
ซ่อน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 น้องซ่อนอืม
ช้อนช้อน
เท่าไหร่นะมึงกดไป
สี่กรัมเอาเลย หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาเนี่ยจะกรัม
โอ้ยจุ่มเหม็นกวน
ร้อยห้าสิบบ่เมื่อกี้
จุ่มเหม็นกวนมันก็เหม็นกวนไม่ห้าสิบกรัมมันก็ฟู่อองลองละเว้ย
สองจุดสี่กรัมสองกรัมสองกรัม
หนึ่งจุดห้า
สองค่ะไม่เกินสาม
มึงกดไป
กดแล้วกดแล้ว
หนึ่งจุดห้าไป
ศูนย์ สามสี่
ถ้าเอาจักกรัม สอง ครับ
ไม่ไม่ใส่กลิ่นวานิลาเหรอครับเออใส่ใส่
เออว่ะมันเอาใส่ใส่ที่หลังเท่าไหร่น่ะ
ใส่ใส่เดี๋ยวเขาจะใส่ที่หลัง สี่ ห้าสาม
กูเอาออกมึงสิมาเพิ่มยังไง
กำมันคืนนะ สาม
สองมันปะ
สี่
เอา
สามสิบสี่ยังไง
<laughs> ก็กูพอรู้ สอง
อ่าโอเคทำละ
สองพอดีพอสอง
สองพอดี
อืมสองถึงสามโอเค
อ่า
มามาใส่เลยบันนี้บันนี้
โอเค
ใช่ละ
เอาอันนี้มา
มันมันแข็งแล้วบ่
เมียนย่านอยู่ใส่ให้เบิดหนึ่งสองเบื้ม
เหนื่อยล่ะ
เนื้ออยู่ในนี้
เอ้ยคนแล้ว
อ๋อเหรอพ้นไปแล้ว
น้ำตาลล่ะ
ใส่แล้ว
ใส่ไปแล้ว
วานิลล่าล่ะ
วานิล่านี่ล่ะวานิล่าวานิล่าขวดวานิล่าน้อง
วานิลาขวดวานิลาฝาแดงฝาแดง ฝาแดง
แข็งเบิดแล้ว นี่ว่า
ฝาแดงใช่ถูกต้อง ปกติเขาใส่เครื่องฝาสูตรแรกๆจะเป็นเครื่องฝาสูตรนี้ต้องจักฝา
เต็มฝา
ฝาหนึ่ง
เต็มฝา
มีสั้นมานี่ บวกเข่งๆเข้าไป
ไปโอเค นี่พอใส่ไข่แดงก็เริ่มตียากบ่เออลองค้นไปเรื่อยๆก่อนค้นไปเรื่อยๆก่อน
อืม ตียากว่ะ
ค้นไปเรื่อยๆค้นไปเรื่อยๆก่อน
ถ้ามัน
ไข่ไข่ใส่ไปแล้ว
ถ้ามันแข็งมากๆล่ะ
ใส่ไปแล้วว้ายไข่
กูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าอยู่มันก็ดีแข็งมากๆวู้
ลืมอะไรอ่ะ
เอานี่มันติดแล้วนี่เห็นนั่น
ลืมใส่ไข่
ใส่เลย
ไว้แล้วผมผู้ใดล่องไข่กูบัดเนี่ย
เออบ่มีดอกบ่มี
จับจับ อ๋อเมื่อจับออกมาผมอ่ะ
โอ้ย เอาลืมใส่ไข่
ฟ้าเต็ม
ผมผมน้องผม
ไปจับขึ้นมาเบิ่งดูมันผมมีดีบ่
ผม
หมอยแล้วเหรอ
เหงา
อืม
โอ้ยหนอ
ดำ
โอเคมีการเถียงคนดูความเด้ ใช่แล้วว่าแล้วห้อง เน้นเสียงดัง
เมื่อกี้เป็นไงอ่ะไม่อร่อยเหรอ
อร่อยชาเน่ยังไม่ได้กินชาเน่มันรอกินอันใหม่มันไม่ไว้ใจอันเก่า
อันนี้
เขียนหัก
ผมผู้ใด ยังฮักอีกแล้ว
หลุดอีกแล้ว
ว้ายนี่แหละคือน้องนี่แหละไม่แน่มันจะขายดีนะนะ แน่มันจะขายดีแล้วน้อง กำลังผสมเงียป่าบ่จ้า
เออเหมือนมากเลยเหมือนขนมปังที่เอาไปตกปลา
มึงบ่ต้องมาอุดหนุนพวกกูเลยผู้ใดเมนดาบางนึงน่ะ พวกมึงดูถูกพวกกูเกินไปพวกกูนี่เราหัวแถวน่ะ แต่บักชาเนี่ยมันยังมาศึกษาดูงาน
อันนั้นอ่ะอันนี้อันนี้หัวแถว
เออ
อันนี้หัว
หัวหัวกรวย
โอ้ยปล่อยว่าเป็นหัวอาหารเว้ย
ได้ไป
ได้ไหม
ได้ไป ถามมึงอะได้ไป
ได้แล้วนะ
อีกหน่อยอีกจังหน่อย
เออ
รวบเตาเลยป่ะครับ
ไงอยู่ดิ